ก็สำหรับวันนี้นะครับลุงนินูก็จะมาแนะนำวิธีการเลือกปลาที่แบบเอาจากประสบการณ์ของตัวเองเลยนะครับเป็นปลาที่ คนส่วนมากก็จะเอาเนี่ยหัวแดงๆหัวกลมๆเนี่ยแต่ยังไม่รู้เลยว่าเรียกสายพันธุ์อะไรมันคือปลาสายพันธุ์ตันโจโคฮากุนะครับวันนี้ลุงนินูจะโฟกัสไปที่วาไรตี้เดียวคือตันโจโคฮากุนะครับแล้วก็มันเป็นปลาที่ต้องบอกเลยว่าขายดีมากขายดีมากแล้วก็แบบขายแบบ ขี้แตกขี้แตนนะครับมีมาเหอะขายได้หมดแล้วเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรเยอะก็มีแค่ซาโกะหรือว่าก้อนแดงที่หัวเพียงแต่ว่าวิธีการเลือกเนี่ยมันจะต้องไปเลือกอะไรยังไงเนี่ยวันนี้ลุงนินูมีคำตอบครับก่อนที่จะไปดูว่าวิธีการเลือกปลาสายพันธุ์ตันโจโคฮากุ เลือกอย่างไรนะครับก็อันนี้นะครับขาดไม่ได้ขอขอบคุณนะครับอาหารปลาอความาสเตอร์นะครับเป็นอาหารปลานำเข้านะครับก็ถือว่าได้ทดลองใช้มาในระยะหนึ่งแล้วนะครับในซีรีส์ที่เป็นตัว wheat germ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับปลาสายพันธุ์ตันโจโคฮากุนะครับก็ทุกฟาร์มแทบจะมีนะครับย้ำนะครับทุกฟาร์มแทบจะมีแต่ทีเนี้ยต้องเข้าใจกันว่าปลาสายพันธุ์ตันโจโคฮากุเนี่ยมันเกิดมาจากปลาสายพันธุ์อะไรนะครับมันเกิดมาจากปลาโคฮากุนะครับเขาไม่ได้เพาะตันโจอย่างเดียวครับเขาเพาะโคฮากุแต่มันมีหลุดออกมาที่มีแดงเฉพาะตรงหัวนะครับแล้วก็ ฟังไว้เลยนะครับแล้วก็คิดตามลุงด้วยว่าไอ้แดงที่หัวที่เรียกว่าซาโกะที่มันกลมๆน่ะ 90% ครับศัลยกรรมเพราะว่าธรรมชาติหลายๆคนอาจจะบอกว่าธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติของเราแต่ไม่ใช่ธรรมชาติของเขาเขาแต่งมาจากญี่ปุ่นแล้วแต่มาอยู่ที่เราเราอาจจะไม่ทำศัลยกรรมแต่มันแต่งมาแล้วแต่ถ้าเราพูดเราไม่รู้นี่มันก็อาจจะไม่ผิดนะครับทีนี้ฟาร์มทุกฟาร์มก็มีนะครับฟาร์มไหนที่เพาะโคฮากุก็จะต้องมีตันโจแต่จากประสบการณ์ของลุงนินูนะครับมันก็ต้องดูก่อนว่าฟาร์มไหนวะที่มันทำตันโจทำโคฮากุได้แบบรูปร่างใหญ่ๆก็หนีไม่พ้นนะครับ 2-3 ฟาร์มลุงไม่ขอพูดถึงก็แล้วกันครับเรามาเริ่มกันที่ก้อนแดงหรือว่าซาโกะนะครับถ้าเกิดอันดับแรกเลยก็คือซาโกะที่มันเกินนะครับหรือว่าก้อนแดงที่มันเกินจะมีในลักษณะนี้ถามว่าควรเลือกไหมไม่ควรเลือกแต่ถ้าใครคิดว่ามีฝีมือที่จะทำศัลยกรรมก็เผื่อใจไว้นิดนึงเพราะว่า ปลาส่วนใหญ่เนี่ยญี่ปุ่นเขาจะเก็บรายละเอียดมาแล้วฉะนั้นเราอย่ามาเข้าข้างตัวเองแต่ถ้าใครจะซื้อมาเพื่อก็แล้วแต่นะครับอันนี้ไม่ว่ากันอันนี้คือซาโกะเกิน ต่อไปนะครับคือซาโกะเกินในด้านบนเห็นไหมครับว่ามันล้ำลงไปในช่วงไหล่นะครับล้ำลงไปในช่วงไหล่ฉะนั้นมันก็จะอาจขาดความสง่างามนะครับขาด center ไปนิดนึงแล้วก็ อันต่อไปนะครับซาโกะเกินนะเกินลงมาทางด้านล่างหรือว่าลงมาที่ปากนะครับตามนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นซาโกะเกินสามารถแก้ไขได้นะครับสามารถแก้ไขได้ต่อไปนะครับก็คือซาโกะที่ขอบเขตไม่ชัดเจนอันนี้เลยนะครับขอบเขตไม่ชัดเจนก็คือแดงมันแบบไม่สม่ำเสมอมีจางๆตามขอบซาโกะอันนี้ก็ อย่าเข้าข้างตัวเองเหมือนกัน ถ้ามันไม่ดีตั้งแต่เล็กๆอย่าหวังว่าเราจะทำให้มันดีได้ก็เผื่อใจไว้นิดนึงนะครับอันนี้คือซาโกะที่ขอบเขตไม่ชัดเจนนะครับ สำหรับภาพนี้นะครับซาโกะนะครับเหมือนจะพอดีนะครับเหมือนจะพอดีดูกลมดิกเลยขอบเขตดูชัดเจนแต่ทีนี้นะครับถ้าทุกคนแบบ ใส่ detail ไปนิดนึงเห็นไหมครับว่ามันมีความตั้งใจนิดนึงทางด้านหลังนะครับเหมือนมีการเฉาะเฉือนออกไปมันจะดูหลอกๆนิดนึงแต่ถามว่าสวยไหมสวยแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบแบบธรรมชาติอันเนี้ยอาจจะฝืนธรรมชาตินิดนึงแต่ในงานประกวดแบบนี้ได้เปรียบเพราะว่ามันมีขอบเขตที่ชัดเจนแล้วก็ center ดีครับสำหรับส่วนตัวของลุงนินูนะครับลุงนินูจะชอบแบบนี้นะครับซาโกะหรือว่าก้อนแดงแบบนี้เห็นไหมครับ มันก็อยู่ตรงกลาง center พอดีแล้วก็ขอบเขตเนี่ยมันมีความคมชัดมากเพียงแต่ว่าอาจจะไม่กลมมากแต่มันมีความเป็นธรรมชาติแบบนี้ครับแบบนี้ครับที่ลุงนินูชอบแล้วก็กรรมการก็ชอบด้วยเพราะว่ามันมีความเป็นธรรมชาติมันไม่หลอกจนเกินไปแล้วก็มันมีเห็นไหมครับว่ามันมีขอบที่ชัดมากมีแดงที่หนาแล้วก็มีความสม่ำเสมอถ้าเกิดทุกคน ชอบ แบบธรรมชาตินะครับลุงนินูแนะนำแบบนี้ครับ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับที่จะพูดถึงไม่ได้ก็คือซาโกะหรือว่าก้อนแดงที่มันมีขนาดไม่เต็มหัวหรือว่าอาจจะกระทัดรัดเกินไปก็คือเล็กหน่อยนึงแต่ทีนี้นะครับในปลาเล็กเราอาจจะดูว่ามันขาดขาดไปแต่ถ้าปลาใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดผิวดี body ดีเนี่ยซาโกะแบบเนี้ยก็ถือว่ามีประสิทธิภาพที่ดีฉะนั้นเวลาที่ตัดสินปลาสายพันธุ์ตันโจโคฮากุเนี่ยก็จะดูภาพรวมซาโกะแบบนี้อย่ามองข้ามนะครับเวลาใหญ่ๆ body มันช่วยได้ทำให้ซาโกะดูเด่นขึ้นครับ สำหรับในมุมมองของลุงนินูนะครับการที่เรามองปลาสายพันธุ์ตันโจโคฮากุเราก็จะมองไปที่ซาโกะนี่แหละ วิธีการดูซาโกะของลุงนินูนะครับ ก็คือ 1 แดงมันจะต้องมีความสม่ำเสมอลองสังเกตว่าตันโจเนี่ยมันจะต้องมีความแดงเท่ากันตรงกลางตรงข้างตรงขอบมันต้องเท่ากันแล้วก็ขอบของซาโกะเนี่ยมันมีวิธีดูถ้าเกิดมันดูเหมือนมีแดงซึมๆมีเบลอๆเนี่ยลุงนินูคิดว่ามองข้ามไปนะครับอย่าไปเอามาเลี้ยงเลยเพราะว่ายังไงมันแดงมันเดินแน่นอนมันลามแน่นอนแล้วก็เวลาที่ไปประกวดกรรมการก็จะไม่ค่อยให้ความสนใจเพราะว่าจุด focus point ของปลาสายพันธุ์ตันโจโคฮากุก็คือไอ้เจ้าซาโกะนี่แหละเพราะว่ามองไปปุ๊บถ้าเกิดมันคมมันชัดมันลึกอันเนี้ยได้คะแนนเยอะครับ2ก็คือ body conformation เนี่ยสำหรับปลาถุงหรือว่าปลา เล็กต่ำกว่าขนาด 45 เซนติเมตรลงมาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่ แต่ก็มีความสำคัญในระดับหนึ่งนะครับ แต่กลับกันถ้าเป็นปลาบ่อหรือว่าปลาขนาดใหญ่ body เนี่ยจะมีส่วน ตันโจกลมดิกมีขอบเขตที่ชัดเจนแต่ปลาแบบผอมชะลูดเลย อันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยเข้าตาเหมือนกันแล้วก็ ตันโจกลมแต่หุ่นอ้วนไหลยกเป็นปลาสั้นหม้อตอหุ่นซูโม่อย่างนั้น ก็ถือว่าเป็นปลา short body อันนั้นก็ไม่ค่อยเข้าข่ายในงานประกวดเหมือนกันนะครับ เราก็ต้องเลือก body ที่มันดูสมส่วน มีหัว มีตัวมีหางที่มันดูสอดรับกันนะครับ ถ้าอยากจะจินตนาการก็จินตนาการในลูกของลูกรักบี้นะครับ ลูกรักบี้มันก็จะต้องมีส่วนที่ อย่างนี้นะครับ มี shape ที่มันสวยงามนะเราก็จินตนาการจากลูกรักบี้ ก็คือ body เนี่ย สำหรับปลาเล็กอ่ะ สำหรับส่วนตัวลุงของนูนินูเนี่ยก็ยังมองคิดว่าความน่าจะเป็นเนี่ยก็ระดับหนึ่งนะครับ ก็แค่ดูว่าให้มันสมส่วน แต่การที่จะพยากรณ์ว่าเราซื้อปลามาประมาณ 10% เพื่อที่จะเป็นปลาใหญ่ในอนาคตเนี่ยต้องเข้าใจพื้นฐานของการเลือกปลาก่อนนะครับสำหรับปลาสายพันธุ์ตันโจโคฮากุเนี่ยถ้าเกิดเลือกเล็กมาก หรือว่าปลาโตไซเนี่ย โอกาสเสียเนี่ย สำหรับส่วนตัวลุงนินูนะก็ต้องมี 50-50 สำหรับคนที่ไม่มี skill เลยลุงก็ว่า 8-90% นะครับซื้อมา 10 ตัวบางทีไม่ดีเลยสักตัวหนึ่งกลับกันถ้าเรา เก็บเงินที่เราจะซื้อ 10 ตัวนะไปซื้อปลานิไซตัวหนึ่งบางทีอาจจะคุ้มกว่า แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ feeling ของการเลี้ยงปลาเนี่ยบางคนก็บอกว่าอยากเรียนรู้นะครับเรียนรู้ไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ <laughs> ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนครับว่าจะเลือกแบบไหนนะครับส่วนตัวลุงนินูก็อยากให้ อยู่ที่จุดคุ้มทุนมากกว่านะครับ
นี้นะครับลุงนินูขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงนินูนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเพิ่มยอดผู้ติดตามให้กับลุงนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้ลุงนินูก็ลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะครับลากันไปในเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ